ห้านะครับ เป็นของมาตังภาพยนตร์นะครับ มาตังภาพยนตร์ นี่นะครับ ลงจอเต็มจอยี่สิบ เท่าไหร่ยี่สิบสอง นะครับผมมาตังภาพยนตร์ จอที่ห้านะ หลังเสียงเบสครับเป็นของ อ่าผีเสื้อเต็มใบนะฮะผีเสื้อเต็มใบ เต็มใบสุดจัดนะครับดอกยี่สิบเอ็ดนะใช่ธรรมดาใบละสี่ดอก ดอกยี่สิบเอ็ดนะครับผม อันนี้หกใบก็คูณเอานะครับผม สาม ยี่สิบสี่สองข้างยี่สิบสี่สี่สิบแปดนะครับ เฉพาะดอกดังครับดังดี มาตังภาพยนตร์นะครับ หลายคลิปที่อยู่ในช่องผมนะครับก็ เข้าไปชมคลิปต่างๆได้นะฮะกับมาตังภาพยนตร์ มีช่วงลองเสียงแสงสีนะครับมีหมดนะ นี่ครับมาตัง ทางนู้นก็เบส เต็มที่เลยโอ้ <laughs> สกราวครับสกราวคันสกราว ฮะ หนังกลางแปลงสกราว <laughs> เออนี่นะครับผมตามนี้แล้วผม จะใส่บรรยากาศของมาตังครับบรรยากาศยามเย็นครับแบบมาตังภาพยนตร์ครับผม
ใครมาตั้งเหรอครับ
ครับผมถ่ายมาตังครับ
ครับ ถ้าไม่มาตั้งก็มันก็ไม่ขึ้นอยู่อย่างนี้หรอกครับ อันนี้เขาตั้งแล้ว
นั่นแหละ
ก็เลยเป็นมาตังครับผม
ครับผมจะมาตังด้วย <laughs> เอาช่องช่องอาจารย์
ปกติจะเป็นในส่วนของหนังกลางแปลงนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสำหรับเราคันยืนครับผมนะครับ
ช่อง ช่องอะไร เออสกราวคันยืง
หัดมาเล่นหนังครับ ไม่รู้ว่าหนังเขาเล่นยังไงก็เลยต้องมาหัดดูครับ
นี่แหละต้องไปทำเขา
ผมอาศัยความบ้าของตัวเองครับบอกไม่ค่อยเต็มบาท
<laughs> เอออย่าจัดไว้ครับผมนี่มาตังภาพยนตร์
นู่น นี่ จอนี้กี่เมตรจัน ยี่สิบสี่
จอยี่ไม่ถึงยี่สิบสอง
ถึงไหม
ยี่สิบสองยังต้องถามเขาผมว่ายี่สิบสอง
อันนี้ยังเป็นตู้แบบระบบโอ้โหผีเสื้อเนาะ
ผีเสื้อผีเสื้อ
ต้องจับดีๆครับ ไม่งั้นกลางคืนบิน
<laughs> อ่าใช่อย่างอาจารย์พูดนะ อันนี้ ตัวอะไรอยู่บนรถเองยังไม่ลง
เจออีกแล้ว
อ่ามาแล้วครับสายชน
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
พี่สายชน
ครับ
คนบ้านๆโอ้มาจากสุรินทร์เลยนะ
มา มาจากจอมพระครับ จากท่าตูม
<laughs> เออ
จากท่าตูมเมื่อคืนก็วิ่งมานี่ครับ
อืม
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ไม่ต้องนอนนะครับ
ครับ กะว่ามาหาแถวนี้แหละ
ครับ
เพื่อจะได้
ไม่มีหรอวะทางนี้
ครับ ถ้าหาได้เลยผมก็ให้ท่านเลย
โอ้ <laughs> ผมไม่เอา
สงสารสงสารครับ
ครับผม นี่นะครับพลังเสียง มิกซ์ครับมิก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  สาวครับนะครับผม นี่ครับมาตัง เอ็ม ที หนึ่งห้าห้าศูนย์ เอส นะครับเขาสี่แท่นเลย ข้างบนนี้นะครับผม เอ็ม ที แปดพันห้าร้อย นะ ประมาณกี่แท่นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแท่นนะครับ ใช่ไหมเออน่าจะใช่ แล้วก็ เอ็ม ที แปดพัน ข้างบนครับ ฮะ
พูดเบาจัง
<laughs> พูดได้ดังคนเดียว <laughs> อ่าชมกันต่อนะยังไม่ได้ลองเสียงเลย <laughs> นี่นะครับตามนี้นะฮะ นี่ฮะมาตังครับจอที่ห้านะครับผม ชมพอแค่นี้ก่อนครับผมกลับมาตังภาพยนตร์สวัสดีครับเดี๋ยวไปชมจอที่หกจอสุดท้ายก็แล้วกันครับ